แก่นธรรม มันเป็นอย่างไรอ่ะ ทำไมต้องตามหา พอเจอแล้วเนี่ยจะกินได้ไหมล่ะจะย่อยได้ไหม เนี่ยนี่คือตัวสำคัญนะแก่นธรรมจริงๆแล้วมันก็จะเป็นสาระสำคัญของธรรมที่อยู่ใน ศาสนาเรานี่แหละนะโดยเฉพาะของพุทธศาสนาซึ่งมันหลายยุคหลายสมัยแล้วก็ จะมีการแต่งเติมเสริมแต่งมาเป็น สาวกบ้างเป็น ประเพณีนั้นนี่มา ทับถมกันนะ หรือว่าถ้าหากว่า เราจะเอาเฉพาะแก่นธรรมเนี่ย คุณจะ สามารถจะย่อยได้ไหมล่ะเอาเอาแค่จะจะรับเข้าไปก่อนเนี่ยคุณจะรับได้ไหมแต่ว่าท่านบอกว่าสัพเพธัมมานาลังอภิวเนสายะเนี่ยคือธรรมทั้งหลาย ไม่ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นเนี่ยคุณจะย่อยยังไงคุณจะเอาไปกินยังไงเห็นไหมมันเป็นแก่นธรรมที่คนจะไปหาแก่นถ้ามันมีแก่นจริงๆหรือว่าเราเจอแก่นจริงๆเราจะย่อยได้ไหม ต้องดูธรรมชาติแล้วเนี่ยก็เหมือนกับต้นไม้เนี่ย ถ้ามันมีแต่แก่นมันจะมีชีวิตอยู่ไหม มันจะอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ไหม ถ้ามีแต่แก่นเนี่ยอย่างเช่นตอนที่พระพุทธเจ้าตอนมีพระอรหันต์เขา ตรัสรู้ได้ แล้วเขาจะไม่ไปลงปาฏิโมกข์ พระพุทธเจ้าก็เลย ไปบอกว่าเธอต้องไปถ้าเธอไม่ไปแล้วใครจะไปล่ะ แล้วศาสนาจะอยู่ได้แต่ก็อยู่ได้แค่ชั่วอายุของของเราอยู่แค่นั้นเองอันนี้คือ ปัจจัยที่สำคัญ ซึ่งแต่ละคนก็เข้าไปหาแก่นธรรมก็เหมือนกับหลวงพ่อเข้าไปหาก็ไปแกะหาจากรอย บาลีจากรอยศาสนาเดิมที่เรามีอยู่นี่แหละนะ ต่างคนต่างก็ไปหาแต่ก็เอามาพูดกันอยู่ใน อยู่ในไอ้ ตอนนี้อยู่ในโซเชียลเนี่ยเต็มไปหมดมีแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะอ่าเป็นสิ่งที่ดีที่มีคนนำเอาสัตว์เอาไอ้คำของพระพุทธเจ้าออกมาตีแผ่นะเป็นสิ่งที่ดีหลวงพ่อว่าโอเคมากเลยนะในในยุคสมัยนี้เพราะว่าพอเราเราเราเข้าไปแล้วเราไปเห็นเราไปเอา ย่อยแก่นธรรมออกมาได้แล้วเนี่ยเราถึงเข้าใจว่าโอ้ยังไงเสีย คนที่รับคนที่รับฟังธรรมหรือรับธรรมะไปจากผู้ที่บรรยายไว้เยอะแยะไปหมดเนี่ย เขาก็ต้องมีปัญญา ที่จะเอาไป เอาไปใช้ในกับไอ้ดับทุกข์ของเขาเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเออไอ้คนที่มาสอนธรรมมาบอกธรรมเนี่ยบรรลุธรรมหรือยังได้เป็นพระอรหันต์แล้วเหรอถึงมาบอกคนอื่นอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะไปมองซะอย่างนั้นแล้วก็เลยไปถกเถียงกันอยู่ข้างในอ่า YouTube อยู่ในไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ เฟซบุ๊ก อะไรกันหมดเลยนะจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นไม่อาจารย์เขาจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมก็แล้วแต่ปัญหาคือเรากับธรรมะ เราเนี่ยเห็นธรรมหรือยัง เราเนี่ยเห็นธรรมหรือยังเราเข้าใจธรรมหรือยังแล้วเราบรรลุธรรมหรือยังนั่นต่างหากก็ไปฟังมาหลายๆคนแล้วก็เอามาทำดูสิว่าเออ เราดับทุกข์ได้ไหมถ้าดับได้ก็โอเคอันนั้นแหละพระพุทธเจ้าก็บอกไว้ในกาลามสูตรแล้วอันไหนดับทุกข์ได้ก็คืออันนั้นอย่าไปปรงใจเชื่อใครนะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ มาถึงเนื้อหาในช่วงสามนาที สองนาทีสุดท้ายนะ ก็เป็นจุดที่อยากจะเป็นประสบการณ์ของหลวงพ่อโดยตรงที่จะมาเล่าให้ฟังว่า เราเนี่ยได้ศึกษามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้มา ไปเรียนรู้มาเนี่ยมันเป็นเพียงแรงจูงใจนะไอ้ที่ไปเราไปศึกษาบาลงบาลีอะไรมาเยอะแยะหมดเลยเนี่ยหรือว่าเราฟังจากครูบาอาจารย์มาเยอะแยะทั้งหมดมันเป็นเพียงแรงจูงใจให้เรามาปฏิบัติ ถ้าเราอยากจะ ทำให้ได้จริงๆตามมันจะเป็นอย่างที่เขาบรรยายในไว้ในนั่นแหละคนว่าอ่านเป็นพุทธวจนะให้ฟังบ้างเป็นพระไตรปิฎกมาฟังบ้างมันจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าเราจะเป็นยังไงเราจะไปหา ค้นหาจากแก่นมันถึงเราไปเจอแก่นเราจะไปเยไปเอามากินมาย่อยได้ไหมมันก็จะเหมือนกับเรา เอ่อทำแกงทำอะไรเนี่ยไม่มีน้ำเนี่ย คือบางคนเนี่ยเอาแต่แก่นธรรมอย่างเดียวจะไม่ทานได้ไหม ไม่ทานไม่ไปวัดไปวาเลยเลยมันทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่า คุณอยากจะเข้าใจได้ขนาดนั้นได้ได้ได้เลยด้วยตัวของตัวเองถ้าไม่มีครูบาอาจารย์หรือว่าคนที่จะให้กำลังใจ มันจะต้องอาศัยกำลังใจค่อนข้างเยอะนะถ้าหากว่าใคร ศึกษาธรรมะก็จะเห็นว่าทำใน การทำที่ใช้ในการ บรรลุธรรมเนี่ยคือโพชฌงค์ โพธิปักษาธิกิจเนี่ยมีหัวข้อธรรมที่เต็มไปด้วย วิริยะทั้งนั้นเลยตั้งแต่ไอ้สติปัฏฐานสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคแปด พวกนี้นี่ เต็มไปด้วยวิริยะทั้งนั้นเลยคือมันจะต้องมีอาศัยกำลังใจที่จะมาทำปัญหาคือคนอยากจะฟังแต่ไม่อยากทำอยากจะฟังแล้วคิดเอาโอ้มันอย่างมันอย่างนั้นอย่างนี้เลยแล้วแล้วก็ เข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจทำแล้วรู้ทำแล้วก็มาบรรยายทำ ก็ใช่ก็ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันก็คือคนที่อยู่ต่อไปแต่อันนั้นก็ อาจจะบรรยายถึงแก่นธรรมนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะย่อยมาได้เหมือนกันเพราะว่าเขา เพราะว่าเขาเองเขาก็ยังไม่สามารถที่จะปรับปรุงแต่งหรือว่าจะเอาธรรมะนั้นไปใช้งานได้นี่เป็นต้นนะจ๊ะ